ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ใครหารถวิใช้งานแนะนำไปหนึ่งทางเลือก ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ นะ เป็นรถบ้านซื้อสดไม่มี แวต นะคะ คันนี้เดิมทีเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็ลูกค้ามาซื้อกับเพชรยนต์ออกไป วันนี้นะคะนำมา turn แลกเปลี่ยนคันใหม่นะคะ เท่ากับว่าคันนี้เป็นรถหน่วยงานมาก่อนนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน กลางๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ใครสนใจนะคะ อยากได้อัลติสผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ไปใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก หรือใครต้องการซื้อสดนะคะ คันนี้ไม่มี แวต เพิ่มนะ สนใจห้ามพลาดเลย แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้นะคะ ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าเดิมทีเนี่ยเป็นรถของเพชรยนต์เหมือนกันนะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเขามาทำการซื้อรถคันนี้ไปใช้งานนะคะ แล้วก็ณวันนี้นะคะลูกค้านำรถคันนี้มา turn แลกเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ออกไปนะคะ ใครที่สนใจนะอยากได้รถสวยๆไปใช้งาน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ราคายังไม่มาแต่นัดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน กลางๆเท่านั้นเองนะผ่อนเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พัน ไปปลายๆ ห้าพัน นะคะ ใครที่สนใจนะรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนัดลงรายละเอียดให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเนาะหรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้ด่วนๆก็โทรมาทักมาหานัดก่อนได้นะคะ เดี๋ยวนัดส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูนะคะ คันนี้นะคะยังเป็นโฉมโฉมก่อนไม่ได้เชนนะคะโฉมกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยสองกไก่ฮนกฮูกหกสี่สี่เก้า กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ รับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงาน ไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าแต่ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ จะบอกว่าถ้าลูกค้าต้องการซื้อสดคันนี้นะคะ ไม่มีบวก แวต เพิ่มนะคะ ลูกค้าราคาเดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะว่าราคาเท่าไหร่ จบราคานั้นได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ ด้านข้างตัวรถหรือว่า ฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยเส้นสันเหลี่ยมคมเนี่ยมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้าแต่ว่าดอกยางเนี่ยแทบไม่เหลือและเดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะคะลูกค้าได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้งานไปใช้แน่นอนนะคะช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนการันตีโครงสร้างให้เลยนะได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะมือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในนะคะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่มเสียง ขออภัยค่ะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะภายในก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ช้ำมากนะคะลูกค้าอาจจะมีแบบตำหนิเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะลูกค้าไม่ได้ช้ำจนน่าเกลียดนะคะเดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่เท่ากับว่าคันนี้เป็นรถสองมือนะคะลูกค้าเพราะว่ามือแรกเนี่ยเป็นของหน่วยงานที่เขาใช้งานนะคะแล้วก็มาขายเพชรยนต์ไปประมูลมาเนาะแล้วก็ขายลูกค้าออกไปแล้วลูกค้าท่านนั้นที่ซื้อออกไปก็นำรถคันนี้เข้ามาเทิร์นนะคะลูกค้าราคาเนี่ยถูกแน่นอนนะน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน กลางๆนะคะ สองแสน กลางๆถึงปลายๆนะลูกค้าเรทผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน นะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะมือจับประตูด้านในนะคะเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะส่วนเครื่องเล่นเสียงนะคะลูกค้าเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้นะคะขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะลูกค้าเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะลูกค้า อ่ะ รถปีสิบสี่นะคะไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะก็ถือว่าเลขไมล์กำลังพอดีกับอายุการใช้งานของรถนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะอันนี้คือสตาร์ทจึงเดียวก็ติดง่ายนะคะลูกค้าเครื่องยนต์ของตัวอันติสเนี่ยอึดถึกทนนะคะอะไรหาง่ายค่า maintenance ถูกนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องยนต์เลยนะคะลูกค้าหัวน็อตซอกประตูนะคะเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะห้องผู้โดยสารด้านหลัง body กว้างนะคะนี่คือดันเบาะออกมาด้านหลังเฉยๆนะคะ body จริงๆของเขาเนี่ยกว้างนั่งสบายนะคะแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ พวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตด้านข้างนะคะนี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยการันตีโครงสร้างทุกคันอยู่แล้วนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่อง เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็คือเป็นรถบ้านนะคะ สภาพเดิมๆเลยไม่มีชนหนักนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะเป็นรถบ้านก็คือเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะโฉมหน้านี้ราคาดีๆ แบบนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัทได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ต่างจังหวัดออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ หรือใครต้องการซื้อสดราคานะคะ จบที่ตัวรถเลยไม่มีบวก แวต เพิ่มนะคะไฟท้ายนะคะดีไซน์มาให้สวยงามนะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟทับทิมให้เรียบร้อยแล้วป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสองกไก่ฮนกฮูกหกสี่สี่เก้าใครสนใจรีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลยนะคะกระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะส่วนบอดี้ด้านหลังนะคะกว้างๆกันเลยนะบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆนะไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะโลโก้มีเห็นชัดเจนตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะไฟท้ายนะคะเดิมแท้ทั้งสองฝั่งโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนตัวคานด้านในนะคะตรงๆเม็ดอาร์ตมีเห็นเด่นชัดไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะส่วนบอดี้ด้านล่างนะนี่ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานนะคะซีลเดิมจากโรงงานไม่มีรอยสนิมกัดกินนะรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเลยเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะคะการันตีโครงสร้างให้เลยนะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกลูกค้าค่ะเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคะเป็นตัวปีสิบสี่นะคะโฉมปีสิบสี่นะลูกค้า หนึ่งจุดหก จี นะคะใครสนใจห้ามพลาดนะคะราคาไม่แรงแน่นอนนะแถมผ่อนสบายด้วยนะคะห้ามพลาดเลยนะรับรองว่าคุ้มค่านะคะนี่รอบคันคือแบบไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบเลยนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้าเช็คข้อมูลการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะการันตีโครงสร้างเลยหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะบอดี้ภายในเนี่ยถือว่าไม่ช้ำเลยนะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆแต่ว่าบอดี้ไม่ช้ำนะคะลูกค้าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะใครสนใจก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ คุ้มค่าแน่นอน กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะ ลูกค้านี่โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ครบนะกระจกเดิมทุกบาน รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอปรับสภาพนะ ใครสนใจรีบทักมาก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนานๆจะมีหลุดเข้ามานะ ถ้าไม่ใช่รถเทิร์นก็ไม่มีแล้วนะคะ หายากนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานด้านหน้านะคะ ตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย คานด้านข้างนะคะ สีเสมอกันกับตัวคานด้านหน้าเลยนะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ครบ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ ตัวคานด้านใน part อะไรมีเห็นชัดเจนเลย คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิม เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน สีหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างหรือว่าแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลย เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นเด่นชัดฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่แล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ รับรองว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆราคาไม่แรงแถมผ่อนสบาย ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันเคสแน่นอนนะคะ กับตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ รถบ้านซื้อสดไม่มีบวก แวต นะ สภาพเดิมๆสวยๆกระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ